สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงแย้เสียงแหบนะ ฉันไม่สบายนะฉันจะมาสอนแต่งหน้า แบบใช้แปรงเสียงธรรมดาก็ได้นะคะ อาจจะเซ็กซี่นิดนึง ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้แปรงแต่งหน้า เพราะว่ามีหลายคนถามมาว่า เฮ้ยทำไมหญิงแย้ไม่เคยใช้แปรงแต่งหน้าเลย ในขณะที่บล็อกเกอร์ท่านอื่นเนี่ยใช้แปรงแต่งหน้าใช้ฟองน้ำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็อ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะมาแสดงให้ดูนะว่าฉันก็ใช้เป็นเหมือนกัน ฉันก็มีอุปกรณ์เหมือนกันอะไรประมาณนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ บีบ รองพื้นต่างๆ ลงหลังมือ ซึ่งวันนี้แย้ผสม2หอยนี้นะคะ ก็จะได้สีที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่วอกจนเกินไป หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ แปรงวนๆนี้ แต่การใช้แปรงเนี่ยมันก็จะมีข้อดีก็คือว่าเวลาเราแต่งหน้าให้คนอื่นเนี่ย มันจะดูเป็น professional แต่ถ้าเราแต่งหน้าให้ตัวเองอย่างเงี้ยทุกวันเราต้องมาล้างแปรงล้างแปรงล้างแปรงบ่อยๆ มันก็จะเกิดอาการขี้เกียจ แล้วถ้าเราล้างไม่สะอาดปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าเราเป็นสิวได้ นี่ หรือว่าบางท่านอาจใช้วิธีแบบแต้ม5จุดบนหน้าก็ได้ อะไรประมาณนั้น ก็แล้วแต่ความถนัดนะ โอเคปะ ซึ่งแปรงที่ใช้นะคะ จะมี2แบบด้วยกัน จะเป็นแบบหัวตัดแบบนี้ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแปรงธรรมดาที่หัวแบนๆนะคะ ซึ่งยาคิดว่าอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่า การใช้แปรงก็จะได้ความเป็นธรรมชาติ ลงโทษ เล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> ชีวิตก็อย่างนี้แหละค่ะ เกิดเป็นชะนีที่มีเครื่องสำอางทุกวัน เวลาวันไหนเราไม่แต่งหน้าชีวิตจะลำเค็ญ <laughs> ชีวิตจะแบบว่ามีแต่คนบอกว่าเฮ้ยแย่เธอป่วยหรือเปล่า ฉันไม่ป่วยนะ ฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเฉยๆ <laughs> เสียงแหบใส่กล้องไปอีก เนี่ย แต่ว่าต้องทำใจนิดนึง เพราะว่าการใช้แปรงมันจะค่อนข้างกินรองพื้นเยอะนะคะ โอเคปะ แต่ก็เนียน สำหรับคนที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้แปรงลงรองพื้นนะคะ ก็คือคนที่มีปัญหาผิว มากมายมหาศาลนะคะ ก็ไม่ควรใช้แปรง เพราะว่าการใช้แปรงเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะปกปิดได้น้อย เพราะว่าเขาจะเน้นความเป็นธรรมชาติ ให้ดู เห็นปะ คือเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราลงคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งฝุ่นไปเสร็จแล้วเนี่ย หน้าของเราก็จะแบบว่า เฮ้ย เด้งออกมาข้างนอก ก็อย่าลืมนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับใครที่ถามเรื่องว่าเดี๋ยวทำไมหน้าเนียนจัง ก็คือตอนนี้ใช้โมดิเอกับโมดิเอที่เป็นครีมตัวนี้กับที่เป็นซีซีหอยแบบนี้นะคะ มี3สี แต่วันนี้เน้นธรรมชาติก็เลยต้องใช้แค่2สีนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะหน้าวอกก็ใช้สีเขียว แต่เตือนนิดนึงว่าสีเขียวเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เพียงลำพังได้ ไม่เชื่อดู เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่ามันขาวขนาดไหน มันจะขาวมาก คอจะลอยออกมาข้างนอก แต่สีเขียวก็ควรจะมีไว้นะคะ เพราะว่าเอาไว้คู่กับสีโมเดสหอยขาวกับหอยดำ เพราะว่าบางทีสีผิวเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละวันชีบะ อย่างเช่นวันนี้โดนของ <laughs> สีผิวเราอาจจะขาวขึ้นหรือดำลง ก็สามารถที่จะปรับเลเวลได้ นี่ค่ะ แต่ว่าคอขาวแบบขาววอกมาก จินตนาการว่าถ้ามันมาอยู่บนหน้าเราก็คงจะขาวกว่านี้ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ มาลองพื้นด้วยแปรงให้ดูเฉยๆนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าดีสุดเลยนะ ใช้มือเนี่ยแหละโอเคสุดแล้ว ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรให้วุ่นวายด้วย แต่ถ้าใครใช้แปรงอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้สบู่อ่อนๆ ล้างหน้าอ่อนๆเนี่ยทำความสะอาดก็ได้ โอเค บ๊ายบาย
ปะ